30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิต
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณสุดาจันดี
ของเกษตรกรไทย
นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอกุดชุม พร้อมด้วยนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอกุดชุมนะคะ
พี่น้อง ชาวนาชาวสวนชาวไร
ลงพื้นที่โคกหนองนาของ นายปูนมุลศิวะค่ะ
่ จำสูตรเด็ดนี้ไว
ขนาดพื้นที่นะคะก็จะพื้นที่1ไร่นะคะ
้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
เดี๋ยวดิฉันพาไปเดินชมนะคะ
ประยุกต์หลักทฤษฎี
บริเวณนี้นะคะจะเป็น
ใหม่ พ่อหล
พื้นที่ขอบสระจะเป็นพื้นที่จากดินเดิมนะคะ
วง
แล้วก็เป็น
จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล
การขุดสระบ่อที่1 นะคะ ก็ขุด ได้สำเร็จตามที่ต้องการนะคะ
พอเพียง
แล้วก็ พอขุดเสร็จก็จะปลูก
ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา
ต้นกล้วยปลูกหญ้าแฝก ใน บนขอบบ่อนะคะค่ะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า
บ่อที่ 2 นะคะบ่อที่2ก็จะเป็น บ่อขนาดเล็กนะคะ
โคกหนองนาโมเดล
บริเวณขอบบ่อก็จะมี
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต
ต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะปลูกหญ้าแฝกด้วยค่ะ
สร้างคุณ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นิพื้นที่นานะคะ
ภาพชีว ต พิชิต
แล้วก็เป็นพื้นที่คลองไส้ไก่ค่ะ
ความยากจน ทฤษฎีใหม่
บริเวณขอบ
พ่อหลวงเพื่อปวงชน
แปลงก็จะมีการปลูกหญ้าแฝกนะคะปลูก
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
ต้นไม้ ค่ะ
ในโคกหนองนาโมเด
ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ล
ก็จะเป็นการ ปลูก
ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
ไอ้ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ปลูกต้นข้าวโพด แล้วก็ปลูก
ไม้สูงไม้กลางสลับ
ต้นถั่วฝักยาวนะคะ
ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน
ค่ะ วันนี้กิจกรรมหลักๆของเรานะคะ
แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลา
ก็จะเป็นการเขียนป้ายศูนย์โคกหนองนานะคะ ขณะนี้
ม
เพื่อนๆของเราก็กำลัง
ีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ
ลงมือเขียนป้ายอยู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมค่ะ
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคม
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
ใหม่
ทีมงานของเรากำลังเขียนป้ายอยู่ค่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะ
รักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการนำเสนอพื้น้ที่โคกหนองนาของนายปุ่นมุลศิวะนะคะ
มีพืชนำได้ชื่นใจ
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตาม
ทฤษฎี ใหม่คือทางรอดของชีวิต
คลิปต่อไปของพวกเราได้นะคะ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่